ก็เป็นตะกร้านะครับ อันนี้ไม่แนะนำให้ไปใส่น้ำนะครับ เพราะว่าเก็บน้ำไม่อยู่นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะพับเสื้อผ้านะครับ หรือเอาของอะไรนะครับ ชิ้นเล็ก ๆ นะครับ เก็บไว้นะครับ ใส่ไว้ในตะกร้าเพื่อไม่ให้มันเกะกะนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สำหรับคลิปนี้เราสองคนนะครับ ก็จะมารีวิวของใช้นะครับ ที่ไปซื้อมาจากร้าน
ทุกอย่างยี่สิบ
ของที่จะเป็นนะครับ วันนี้เราสองคนนะครับได้ออกไปนะครับ ไปซื้อของจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะครับ มีหลากหลายเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ดูกันนะ โอเค เดี๋ยวไปชมกันครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเรานะครับช่อง Jee Channel นะครับ เหมือนเดิมนะอ่าฮะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวให้ดูกัน เออ มาให้ดูอะไรกันบ้างครับ อันนี้เป็นของจิปาถะนะครับ เป็นของทั่วไปของใช้ทั่วไปนะครับ ที่มีประโยชน์นะครับ ซื้อมาจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะอ่าอันนี้เป็นถุงเท้านะ ซื้อมาจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะครับ เป็นถุงเท้าสำหรับผู้หญิงนะครับ หลักๆเลยนะครับอ่าลวดลายนะครับ เป็นลายการ์ตูนนะครับ ลายดาวนะครับ อันนี้อ่าคู่หนึ่งก็มีสองข้างนะครับ ซ้ายและขวานะครับ
บ่คือเป็น
จะใช้นะครับข้างไหนก็แล้วแต่นะครับ ใส่เนาะว่าไปนะครับ อันนี้ก็มันอ่าปิดนะครับ ตั้งแต่ส่วนของหัวแม่เท้านะครับ จนถึงเลยตาตุ่มขึ้นมานะครับ แบบถุงเท้าขาสั้นนะครับ ถุงเท้าขาสั้นนะ ประมาณนี้นะครับ อันที่ได้มานะครับ ก็จะเป็นสีเขียวนะ สีเขียวออกเทาๆนิดหน่อยนะครับ และก็คู่ที่สองนะครับ ก็ได้มานะครับ เป็นสีฟ้าอ่อนๆนะครับ อันนี้ลายดาวเออนะครับ ก็เป็นลายดาวนะ สวยนะครับ ผู้หญิงก็สามารถใช้ได้อ่าถ้าผู้ชายแอบเอาไปใส่ก็แล้วแต่นะครับ ก็ได้อยู่นะ โอเคนะครับ และก็อันนี้อ่าอ่าเป็นลายดาวเหมือนกันนะครับ สีชมพูอ่อนๆนะครับ เป็นสีอ่าสีชมพูออกน่าจะออกม่วงๆนะครับ นี่ก็สีสวยนะครับ ลายดาวเหมือนกันนะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับ ยี่สิบบาทเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นสไตล์นะครับ คัตชูเลย โอเคนะ ก็ปิดตั้งแต่หัวแม่เท้านะอ่าปิดตั้งแต่หัวแม่เท้าไปจนถึงอ่าตรงนี้ก็อ่ามันจะเว้นนะครับ ตาตุ่มนะครับอ่าเว้นตาตุ่มอยู่นะครับ ตามดีไซน์ของมันนะ ออกมารูปแบบอย่างนี้นะครับ ก็เป็นของจากร้าน ยี่สิบ บาทเหมือนกันนะครับ คุ้มอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นกระจกนะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นกระจกจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบ นะครับ ก็ความกว้างของกระจกนะครับที่ซื้อมานะครับ ตัวนี้ก็น่าจะถ้าใช้ฝ่ามือนะครับ วางทับกันนะครับ ก็จะประมาณนะครับสองฝ่ามือนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ด้านหนึ่งเป็นกระจกนะครับอ่าสีที่มีให้เลือกนะครับ ที่ร้านค้าที่ไปซื้อมานะครับ มีทั้งสีน้ำเงินนะครับ สีฟ้า สีแดงนะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ สีเหลืองนะครับ มีหลากหลายเลยนะครับ ให้เลือกนะครับ แต่ที่ซื้อมานะครับ อันนี้เป็นสีชมพูนะครับ สีชมพูอ่อนนะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับ สาวๆนะครับโอเคนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นขานะครับสำหรับตั้งนะครับอ่าตั้งแบบนี้นะโอ้ล้มแล้วนะครับเดี๋ยวเอาถุงเท้าออกก่อนนะครับเออถุงเท้าออกก่อนนะครับ ให้ท่านผู้ชมเห็นจ่าๆกันเลยนะครับด้านหลังนะครับมันก็จะ มีขานะครับวางประมาณนี้นะ
มีที่แขวนตะปูด้วย
อ่าแล้วก็
ดึงขึ้น
ส่วนบนนะครับส่วนบนด้านนี้
มีที่แขวน
เห็นไหมมันก็จะสามารถที่จะเอาไปแขวนนะครับกับ ที่เกี่ยวนะครับหรือว่าตะปูนะครับเราตอกไว้ที่ฝาผนังนะครับอันนี้ก็ชุดประหยัดนะครับสามารถที่จะหาซื้อได้กันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับอันนี้เป็นชุดเกี่ยวกับเครื่องในครัวนะครับเครื่องครัวนะครับอันนี้ก็เป็นชุดล้างจานนะครับได้มาจากร้านทุกอย่างยี่สิบบาทเหมือนกันนะครับอันนี้ชุดละสิบห้าบาทนะครับมีทั้งหมดก็ เป็นฟองน้ำนะครับฟองน้ำที่มี ด้านสองด้านนะครับแบบนิ่มกับแบบแข็งนะครับสองชิ้นนะครับแล้วก็อันนี้เป็นฟองน้ำแบบ ตาข่ายนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับอ่า ได้อ่าเป็นแบบฟองน้ำมาทั้งหมดสามชิ้นแล้วนะครับก็จะได้ อันนี้เป็นอะไรนะเขาเรียกว่า อ่าได้น้ำยานะครับได้น้ำยามาด้วยนะครับก็แฟนซื้อมานะครับอันนี้ผมก็กลัวอยู่เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าซื้อมาใช้เองนะครับหรือว่าซื้อมาใช้ผมนะครับโอเคนะ ก็ว่ากันไปนะครับ ก็ นะ ถ้าแฟนซื้อมาแล้วก็คงต้องช่วยกันนะครับล้างจานนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปกันนะครับอันนี้ก็เป็นกล่องนะครับเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้อ่าน่าจะเป็นกล่องใส่ข้าวนะครับใส่อาหารได้นะครับกล่องนี้ก็เป็นอ่า มาจากร้านนะครับอ่าได้มาจากร้านทุกอย่างยี่สิบเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นกล่องสำหรับใส่อาหารนะอ่าถามแม่ค้านะครับแม่ค้าบอกว่าเป็นกล่องเกรด เอ นะครับอ่าอย่างหนานะครับอ่าดูกันนะครับอันนี้ผมดูกับตาเปล่านะครับอ่าเห็นแล้วก็มันหนานะครับดูเห็นไหมเออมันหนาจริงๆนะครับ อ่าแล้วก็อ่าอันนี้นะครับจากข้อมูลนะครับที่แม่ค้าบอกนะครับก็คือสามารถใส่อาหารและก็ใส่อ่าในตู้นะครับใน เตาไมโครเวฟได้ใช่ไหม อ่าน่าจะ อ่าใส่เตาไมโครเวฟได้นะครับแต่ว่าเวลาเวฟก็คืออ่าไม่ต้องบิดฝานะครับประมาณนี้นะโอเคหรือจะใส่ปลานะครับแช่ไว้ในตู้เย็นก็แล้วแต่นะครับโอเคนะอ่ามีอีกชิ้นหนึ่งนะอ่าเดี๋ยวมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับให้ดูกันนะครับอันนี้เป็นราวตากผ้านะครับราวตากผ้า อ่าเป็นวงกลมนะครับราวตากผ้าวงกลมสองชั้นนะครับก็มีตัวหนีบนะครับอยู่ด้านล่างนะครับตามที่เห็นเลยนะครับอันนี้สีเขียวนะครับก็อ่าราคายี่สิบบาทเหมือนกันซื้อมาจากร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับ โอเคเห็นไหมก็มีอ่าไม้หนีบนะครับอยู่ด้านล่างนะครับก็หลายอันอยู่นะครับ ก็เป็นวงกลมนะครับทรงวงกลมเลยนะครับตากผ้านะครับสามารถอ่าด้านบนนะครับก็เป็นที่แขวนนะครับสามารถที่จะแขวนไว้อ่าตากนะครับกลางแดดก็ได้นะครับหรือจะตากไว้ในบ้านนะครับสำหรับการใช้งานนะครับก็ ครึ่งปีก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับอันนี้ก็คุณสมบัตินะครับก็ ใช้ตากผ้านะครับที่ไปเลือกนะครับก็มีหลากหลายสีเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสีฟ้านะครับสีน้ำเงินนะสีฟ้าสีน้ำเงินสีแดงนะครับและก็สีเขียวนะครับแต่ก็อันนี้นะครับเลือกไปเลือกมาก็โดนใจนะครับสีเขียวเลยเอามาให้ดูกันนะ โอเคก็ใช้งานนะครับถือว่าเป็นของใช้ที่มีประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะอ่าโอเคนะเดี๋ยวมาดูกันอีกชิ้นหนึ่งนะครับอันนี้ก็ได้มานะครับได้มาในวันนี้ทีเดียวเลยนะครับก็ โอเคนะครับ อ่าสีชมพูนะครับสีชมพูสดใสเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นตะกร้านะอ่าใช้สำหรับใส่อะไรดีนะครับใส่ อ่าถุงเท้าก็ได้นะครับใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเครื่องเขียนก็ได้นะเออลูกมันก็ขนาดพอประมาณนะครับ อ่าให้ดูนะครับอ่าอันนี้นะครับความกว้างก็น่าจะอยู่ประมาณหนึ่งคืบนะครับอ่าแล้วก็ด้านยาวก็ประมาณคืบกว่าๆนะครับหรือประมาณสองคืบนะครับก็อ่าความลึกก็หนึ่งคืบนะประมาณเลยโอเคนะ ก็เป็นตะกร้านะครับ อันนี้ไม่แนะนำให้ไปใส่น้ำนะครับเพราะว่าเก็บน้ำไม่อยู่นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะ พับเสื้อผ้านะครับหรือเอาของอะไรนะครับชิ้นเล็กๆนะครับเก็บไว้นะครับใส่ไว้ในตะกร้าเพื่อไม่ให้มันเกะกะนะครับสำหรับการวางของไว้ในบ้านนะอันนี้ก็ ประโยชน์ของมันนะ ก็แล้วแต่ใครจะเอาไปใช้สอยนะครับว่า ไปใช้ใส่ของใส่อะไรกันนะครับโอเคครับสำหรับได้ชมไปแล้วเมื่อกี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับอของใช้เมื่อกี้นะครับเห็นแล้วถ้าท่านผู้ชมนะครับอยากซื้ออยากใช้ก็ไปหากันได้ที่ร้าน
ทุกอย่างยี่สิบ
ยี่สิบบาทนะครับโอเคนะอันนี้เราสองคนก็มีหน้าที่นะครับที่จะเอามาให้ดูนะครับของใช้นะครับบางอย่างนะครับของใช้เยอะๆมากนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กดติดแชร์ กดติดตาม
กดติดตามนะครับ
กดซับสไครบ์
เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับของพวกเราด้วยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย